มาบอกดวงชาววันพุธนะคะ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่า สองพันยี่สิบสี่ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ พยากรณ์แบบรวมนะคะ ยี่สิบหก มีนาคมชาววันพุธ คุณได้ไพ่เด็กถือไม้เท้า สัญลักษณ์ของการเรียนรู้ที่ไม่มีวันจบ คุณเป็นคนชอบเรียนรู้ค่ะ ไม่เกี่ยวกับอายุ ไม่เกี่ยวกับสถานที่ใดๆ ไม่ต้องมาหาลัย ไม่ต้องเข้าไปติว คือคุณเรียนรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสนใจ เพื่อมาถ่ายทอดให้คนอื่น หรือว่าเพื่อส่งเสริมกิจการงานของตัวคุณเองค่ะไพ่ของคนขยันเรียนรู้ การไปอบรม หรือการไปเรียนเพิ่มระยะสั้นๆค่ะ นำมาใช้ประโยชน์ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ ชาววันพุธ คุณได้ไพ่ได้แฮงแมน วันนี้มีปัญหาอะไร แก้ไขได้ด้วยการกลับไปที่จุดเดิมของปัญหานะคะ ปัญหาเกิดจากอะไร ให้ไปแก้ที่ตรงนั้นค่ะ ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงิน ก็ไปแก้ที่การเงิน มีปัญหาเรื่องงาน ก็ไปแก้ที่งาน คุณวิเคราะห์ให้ออกว่าปัญหาวันนี้เกิดจากส่วนไหน สิ่งไหน เพราะคุณสามารถแก้ไขได้นะคะ เกี่ยวกับการลงทุน จะได้อะไรมาคุณต้องลงทุนไปก่อนวันนี้ การอดทน อดกลั้นจะทำให้คุณผ่านปัญหาได้ บางสิ่งบางอย่างไม่ต้องทำอะไร เวลาจะช่วยแก้ไขปัญหา เยียวยาปัญหานั้น ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน หรือว่าความรัก ให้ผ่านวันนี้ไปก่อนนะคะ ยังไงก็มีทางแก้ มีทางออกค่ะ ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะ ชาววันพุธ คุณได้ไพ่ชาริออตค่ะ นักรบผู้ได้รับชัยชนะ จากความมานะอดทน แล้วก็ไม่ยอมหยุด ไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าคุณจะเก่งสักแค่ไหนนะคะ ถ้าคุณยอมแพ้ คุณก็อาจไม่ชนะ วันนี้เรียกว่าชนะ เพราะว่าอดทนต่อสู้ไม่ยอมหยุด ไม่ยอมถอยนั่นเอง อ่าควบคุมอารมณ์ให้นิ่งๆนะคะ อย่าวู่วาม อย่าใจร้อน คุณชนะอยู่แล้วค่ะ แค่ควบคุมอารมณ์ ดูแลสุขภาพ เหนื่อยอ่อนเพลียก็ต้องพักผ่อน คุณมีพร้อมสติปัญญาความรู้ ความสามารถ ยังไงก็ชนะค่ะ วันนี้การงานของคุณ ธุระของคุณ กิจการงานที่โดดเด่นจะเป็นงานเกี่ยวกับการขนส่ง ทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ งานราชการก็รุ่งเรืองนะคะ การโยกย้าย เลื่อนตำแหน่ง การเดินทางไกล ปลอดภัยและก็สำเร็จด้วยดีค่ะ ยี่สิบเก้า มีนาคมชาววันพุธ คุณได้ไพ่แปดเหรียญ คนขยันทำมาหากิน ไม่มีวันอดตาย คุณเก่งมากๆค่ะ ที่สำคัญมีพรสวรรค์ มีพรแสวง มีมานะอดทน ขยันทำ ขยันเก็บ วันนี้การเงินเข้าตลอดนะคะ ดีมากๆค่ะ ด้านการเงิน มีความมั่นคง แล้วก็มีความมั่นใจ สามสิบ มีนาคมชาววันพุธ คุณได้ไพ่ราชาดาบ สิ่งไหนที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจ ทำไปเถอะค่ะ เพราะคุณน่ะ รู้อยู่แล้ว ถ้าทำตามขั้นตอน ไม่นอกลู่นอกทาง คุณไปถึงเป้าหมายแน่นอนค่ะ วันนี้ ตั้งใจแล้วก็ไปให้สุดนะคะ สำเร็จตามนั้น เพราะคุณมีประสบการณ์ แล้วก็ผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้มากมาย วันนี้ก็เรียกว่า ไม่มีสิ่งไหนที่คุณไม่รู้ รู้ว่าจะไปยังไง มุ่งตรงอย่างเดียวนะคะ เป็นไปตามที่คุณตั้งใจค่ะ สามสิบเอ็ด มีนาคมชาววันพุธ คุณได้ไพ่หกเหรียญค่ะ ไพ่ของคนใจดี มีเมตตา ทำบุญสุนทาน หรือว่าช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งทุกอย่างคุณได้คิดไตร่ตรองแล้ว คุณช่วยเขา ทั้งคนรับและก็คนให้ไม่มีใครเดือดร้อน นี่คือการช่วยที่ถูกต้องค่ะ การลงทุนก็คิดไตร่ตรองแล้ว ไม่ได้รีบร้อนอะไร คิดแล้วค่อยลงทุนนะคะ การหาข้อมูลว่าถูกต้องไหม ก็จะไม่โดนหลอกนะคะ ควรมีสติทุกการลงทุน ควรมีสติทุกการใช้เงิน ควรมีสติทุกการช่วยเหลือผู้อื่น จะได้ประโยชน์ทั้งคุณและก็ผู้รับนะคะ พลังงานโดยรวมแม่หมอนำมาเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมออกแบบชีวิตของคุณนะคะ เพราะคุณสามารถสร้างชีวิตของคุณได้ด้วยตัวคุณเอง จะสุขจะทุกข์อยู่ที่คุณ จะดีจะร้ายอยู่ที่คุณ จะรวยจะจนก็อยู่ที่คุณนะคะ ไพ่ยิปซีหมอดูคำทำนาย เป็นเพียงผู้บอกทางค่ะ ชีวิตของคุณคุณกำหนดเองนะคะ แม่หมอขอขอบคุณทุกการติดตาม ทุกกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอ ขอขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ